สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับเนาะแฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนคือเก่าพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ กับทางช่องพ่อใจดี Channel นะพี่น้องเนาะนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ กะบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาของวันที่4พี่น้อง มี อาจารย์รุดมีอาจารย์เข้าเป็นธรรมดาอยู่กับสุขกับลาภกับวาสนาเนาะนะครับแนวทางหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้อง แค่ให้3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮากับมาตัดเด่นเอาแค่นั้น พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางอันสวยสดงดงามพี่น้อง อันสวยสดสวยหรู นะครับ แนวทาง บ่ได้หลายคู่บ่ได้หลายหาง พี่น้องเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด มีแค่นั้น บ่ได้ซีเรียสพี่น้อง ให้ติดตามปูกันดีๆพี่น้องนะครับเนาะ วันที่10เบอร์วันที่6พี่น้องประทานโทษวันที่6พี่น้อง เบิ่งกันดีๆวันที่6เด้อ วันที่6พี่น้อง วันที่6สค2568นะครับ จับตาเบิ่งดีๆพี่น้อง สำหรับแนวทางของปูทั้งหานะครับกำลังฮอตกำลังฮิตกัน ถึง สิพลาด แต่กะพลาดหน่อย พี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปูสอนพี่น้องนะครับผู้ใดเป็นแฟนคลับปูสอน นะครับก็คงสิเฮกัน สำหรับสาย วิ่งสายลูดเนาะ อันนี้ปูสอนพี่น้องนะครับปูสอน นะครับปูสอนวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง ปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ ตัวใดพี่น้อง นะครับจะมาเบิ่งมาพิจารณากันวิ่งไปที่ หนึ่งบ่พี่น้องมันปู่สอนนี่ ว่าแล้วว่าวิ่งไปที่ หนึ่ง พี่น้องปู่สอนเด้อ นะครับของปู่สอนวิ่งไปที่หนึ่ง นะครับพี่น้อง พี่น้องมากระจัดพี่น้องคัดกาพานเด้อแนวทางคือว่านั่นล่ะ คือพ่อใจดีบอกนั่นล่ะมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับแนวทางของปู่แต่ละสำนักเนี่ยพี่น้องจับตาเบิ่งดีๆนะครับหน่อยคู่หน่อยหาง มันใจจังค่อยเอามาลงพี่น้อง นะครับแนวทางของเพิ่นเด้อ ให้จำไว้พี่น้องนะครับ แม่นบ่แม่น ดีบ่ดีนะครับอยู่กับ ปู่เพิ่นสิพิจารณาเอามาให้นะครับ แนวทางของเพิ่นใส่ได้เด้พี่น้อง นะครับใส่ได้เด้อ มาเบิ่งย้อนหลัง พี่น้อง ย้อนหลังของวันจันทร์ที่4สิงหา2568ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง2เม็ดเดียวมา2แท้แท้พี่น้องเอ้ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถ้าผู้ใดวิ่ง2นะ2เด้งเลยปู่สอนสมกับ FC ติดตามอยู่ดอกพี่น้องนะครับสมกับ FC ติดตามอยู่เนาะ ชุด3ตัว2 3 5พี่น้อง ชุด2ตัว2 3ชุดกัน2 5 3 5พี่น้องออก2882ออก2442พี่น้องนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องฟันเม็ดเดียวแขนนี่ก็สุดยอดแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับความ สามารถสูตรเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องสำหรับปู่สอนอย่าลืมติดตามและก็กดไลค์กดแชร์พร้อมด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องครับมาเบิ่งปู่สอนจับคู่ให้แบบใดพี่น้องอะ ชุด3ตัว ชุด3ตัว ชุด2ตัว ชุดกัน นะครับ นี่ครับชุดกัน ชุด3ตัวของ ปู สอนพี่น้องนะครับเนาะอู้สวยงามพี่น้อง สวยงามหลายนะครับอันนี้ความจริงนี่ นะครับ9 1 5อู้งามพี่น้องงามหลาย นะครับงามอีหลีงามใจงามว่า9 1 5 2ตัว นะครับ15นะครับ2ตัว15ตัวกันพี่น้องมาเบิ่งตัวกันนะครับ มาเบิ่งตัวกันของเพิ่น นะครับ9 1พี่น้อง9 1 9 5โอ้ยงามหลายพี่น้อง งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย สวยสดงดงามอีหลีแนวทางของปู่สอนสมกับพี่น้องตามหาน้ำหาอยู่หรอกพี่น้อง นะครับ สมกับพี่น้องตามหาน้ำหาอยู่หรอกพี่น้องนะครับเนาะ นะครับอยู่กับพี่กับน้องเด้อตัดสินใจเอาพี่น้องพ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางให้พี่ให้น้องซื้อๆดอก นะครับเนาะนะครับเบิ่ง วันที่6สิงหา2568ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้อง วิ่งบนล่าง1พี่น้อง ชุด3ตัว9 1 5พี่น้อง ชุด2ตัว1 5พี่น้องชุดกัน9 1 9 5พี่น้อง พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่สอนได้พี่น้องได้ให้กำลังใจเพิ่นอาจเพิ่นสิแตก3ตัวงวดนี้ก็เป็นได้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ